ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพบกันกับสลามหน่อยทองเนตรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ จะพามาเบิ่งนะครับ ลูกหมูนะครับ ออกใหม่ครับนี่ สภาพร่างกายนะครับ แข็งแรงดี นะครับโอ้ย กำลังกินนมเลยครับ ออกเองนะครับ ออกเองเอาตัวรอดเองนะครับบ่ได้เฮ็ดหยังนะครับ คนมีหน้าที่ นั่งเบิ่งนะครับ บ่ต้องเฮ็ดขอดเฮ็ดหยังนะครับ อ่า รอบนี้นะครับ รอบ รอบนี้ออกสิบ สิบโตนะครับ อ่าว่า บ่ตายจากโตเลยนะครับนี่ ร่างกายก็แข็งแรงดีนะครับ ตัวนี้นอนคอรออยู่นี่ครับนี่ อืม เบิ่งดีแล้วครับพี่น้องแต่อันสอดแห้ง นะครับ กินนมจุดๆเลยครับ ออกมาออกบางหันนี่ครับ โอ้ยงามแห้งครับมีแต่ตัวมุกๆแม่เพิ่นก็นอนให้ลูกเพิ่นกินนมนะครับ เฮ็ดอึงลืงอยู่ เป็นหมูเหมยซานนะครับ ตัวนี้ หมูเหมยซาน นะครับ นี่ครับจับได้ครับนี่ จับได้นะครับ แข็งแรงดีครับนี่ หนาหักแห้งครับตาหัก บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับ สายสะบึงสะบือนี่มันก็จะแห้งไปเองมันนะครับ แล้วก็บ่มีติดเชื้อนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่สองแล้ว เห็นบ่ครับ พอมันตื่นขึ้นก็ไปกินนมครับผม ได้สมาชิกเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วครับ รอบนี้นะครับ รอบนี้สิบโตครับ รุ่นแรกนะครับ ก็ได้เก้าโต รอบนี้ก็ได้สิบโตนะครับ อ่า โอ้ยกินนมแบบ แสบเลยครับนี่ เป็นหิวเพิ่นเนาะครับเนาะ ออกมากะ อยู่จังสีเองนะครับบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะปล่อยเป็นธรรมชาตินะครับ อ่าสำหรับแม่หมูตัวนี้เนาะครับเนาะ ส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นแม่ที่เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ รุ่นต่อไปนะครับ เดี๋ยวพายามไปเบิ่ง ตัวนี้เป็น นะครับ เป็น หมูแม่สาวนะครับ รุ่นใหม่ตัวใหม่ เป็นหมูตัวใหม่นะครับ มักหยอกเพิ่นนี่ อีกประมาณสามเดือนนะครับ ก็ พร้อมผสมนะครับ แล้วก็จะมีลูกคือกันนะครับ ตัวนี้ ขี่เรียนนะครับ อุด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  โอ้ได้สมาชิกไหมครับ รอบนี้ได้หลายกว่าเก่านะครับ อืม นะครับ หมูนะครับเหมยซาน อ่าถึงเป็นแม่ลูกอ่อนนะสิมันกระบอ ดูหลายนะครับเป็น อันนี้ ขุนข้นนะครับเชื่อง บกัดนะครับ จับเล่นได้ นะครับเนาะ แต่ขนาดเขาจับลูกเข้ามาเล่นก็ยังได้นะครับ นมนะครับนี่ หยาดกันกินนมนะครับ มักมองทีว่านะครับ บ่ได้ดูแลยากเนาะออกก็คือออกไปตามธรรมชาตินะครับ หลังจากนี้ก็จะ ดูแลแค่ให้อาหารนะครับ สำหรับ แม่หมู เพื่อให้เขาออกนมนะครับ ให้ลูกเขาได้การอนุบาลบ่มีบ่ยากนะครับ ง่ายๆ นี่นะครับถึงเขาจะเป็นแม่ลูกอ่อนนะครับก็จับได้นะครับนี่ มันจะบ่ ดุนะครับ มันเชื่องดี เลี้ยงไว้นะครับนี่ ลูกเพิ่นก็เพิ่งออกครับนี่ อืม นะครับลูกเพิ่งออก ยังเป็นแม่ลูกอ่อนนะครับลูกน้อยนะครับ แต่ว่า ก็เล่นได้จับได้นะครับ ลูกมันก็จับได้นะครับ นี่ครับลูกก็จับได้นะครับ บ่ห่วงลูกนะครับ บ่คือ หมูห่วงลูกนะครับนี่ จับมาเล่นก็ได้นะครับนี่ อ่าจับมาเล่นก็ได้ โอ้ตาหักยัง <laughs> นะครับนี่ หมูน้อยนะครับอืมไปกินนม โอ้ ตาหักแห้งครับ โอ้นมแม่เป็นแบบลายครับ ลูกเหยียบไปซื้อก็ไหลออก สมาชิกไหมครับบ่ได้ดูแลยังยาก สิบตัว